สวัสดีลากาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งท่านในยูทูบหลักกระทั่งเพจครับกลับผมใจหนุ่มทอนก้อนบอกคนจากครับพี่น้องขออยากรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่านะครับ บรรยากาศย่ำคำย่ำย่ำแรงครับพี่น้องครับ บรรยากาศย่ำคำย่ำแรงมือนี่ ก็อยู่กับรถคุซานี่ครับ เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี ขีดเก้าคันโน้นนะครับราคา ทางนี้ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ขีดสิบครับ ตอนแรกใกล้สิเสร็จแล้วนะครับโอ้ลูกสาวกระไดมายืนบังกล้อง อ่า กำลังสิแล้วล่ะครับพี่น้องแต่ว่า พอดีคลองไส้ไก่มันพังลงครับ ตอนแรก บ่ได้เฮ็ด slope นะครับแล้วก็มี berm นะฮะดินมันอมน้ำ เรื่องเขาเรื่องไอ้ดินอมน้ำนะครับก็เลย ทำการมาปัดใหม่เลย ก็ทำยากหน่อยเป็นงานแก้ทีนี้นะครับมันเป็นงานแก้ครับพี่น้อง ก็ได้แก้ คลองไส้ไก่ใหม่ไม่ใช่ช่างบอกให้แก้นะผมนี่แหละแก้เองเพราะว่ามันไม่สวยนะดูแล้วก็โอ้ไม่งามในตา ก็เลยทำการให้บาวโก้กับบาวแบตนะครับ ยืนคู่กันไปยืนแก้มาใหม่เนาะ สำหรับบาวโก้เราก็นั่นแหละ อยู่ในคันสองศูนย์ห้านะครับขับสองศูนย์ห้า คันนี้ก็จะเป็น บาวแบตครับ <laughs> ยังอยู่น้ำกันกับทีมงานเฮาคือเก่านะครับอาจจะได้แก้นะครับเพราะว่าทำงานหน้าฝนมัน มันไม่จบอะนะครับทำแล้วก็ไม่จบ มันไม่สวย ถ้าจะเอาเลย ก็ได้อยู่เนาะถ้าจริงๆก็ถ้าจะเอาเลยก็ ก็เอาได้นะแต่ว่ามันไม่สวยผมก็ทำแล้ว มันไม่มันไม่งามตาเนี่ยเออก็เลยเฮ็ดไม่ครับพี่น้อง <laughs> คือนอนคิดถึงเก่าครับคิดถึงเหมือนเดิมนะครับทีมงานอื่นช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไปวันไหนนะครับเพราะว่ามันติดงานตัวเองอยู่นะครับยังยืนดูทีมงานเขา อ่า ทำงานนะครับเรายังยืนดูทีมงานเราทำงานอยู่ ก็ แก่ก็ยากๆนะนะครับมันเละ มันเละหน่อย ก็ยืนคู่นะครับระหว่างตัวร้อยสามห้ากับ ตัวสองร้อยห้านะครับ อันยืน เดี๋ยวเสร็จจะทำการถ่ายโดรนให้ดูเนาะ ถ้าเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพมุมสูงมาฝาก นะครับโอ้ยกระไดลูก ลูกสาวลาครับสองคนพุ่น มาให้กำลังใจพอ เรียนมา <laughs> วิ่งมาโอ้ย โอ้ครับเอ้านี่มีลูกสาวสองคนครับ อ๋ออ๋อเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปอยู่ลูก นะครับก็ดูต่อไปนะครับกับรถขุดเรานะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณหลายๆคนนะครับพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี วัสมองสบอนที่ให้กำลังใจทีมงานอุบลดัมซิ่งครับขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเขามากดติดตามมาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับคนละคนกับ เหมือนอย่างพี่สุธรนะครับตลอดเลยพี่ชายนะครับขอบคุณที่แวะ เยี่ยมเยียนนะมาให้กำลังใจพี่เหมียวพี่กิตตี้นะรถดำโซนีสารบ้างนะครับ ก็หลายๆคนนะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับหลายคนอยู่ไม่ว่าจะเป็นพี่กิตติไม่ว่าพี่อ่า หมูน้อยไรเดอร์เลดี้เกิลโอ้หลายครับ เอฟ ซี ที่ติดตามทีมงานเฮาตลอดนะครับขอบคุณเด้อนะครับขอบคุณพี่ชายนะครับขอบคุณหลายๆหม่องหลายๆบอลที่ ยังติดตามผลงานทีมงานเฮานะครับทีมงานอุบลดัมซิ่งทีมงานหจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับบริหารงานบริหารการโดยกระผมนิลาใจหนุ่มต้นคนบอกคนจ่าอยู่นี่นะครับพี่น้อง วันนี้ก็น่าจะเก็บงานน่าจะจบนะครับประมาณสัก หกโมงเย็นนะอีกหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะ เรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงนี่ผมคิดว่าน่าสิ ส่งงานได้นะครับมื้ออื่นสั่งเฮ็ดป้ายได้เลยมองนี่นะครับ พรุ่งนี้ก็ทำป้ายนะครับมาปัก ให้ช่างส่งงานตรวจตัว <laughs> ไอ้ตอนนี้ก็เอาครับพี่น้องราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันนะครับ หนึ่งแสนสี่พัน <laughs> ราคานี้เป็นราคามาตรฐานนะครับแต่ว่าพอเห็ดออกมาแล้วก็ บ่ได้ตามราคาดอกพี่น้อง <laughs> ก็น่าจะได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นนะครับพอส่งงานไปแล้วก็ได้อยู่ประมาณนั้นนะครับพอเวลาเบิกเนาะ เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นบางตัวก็บางตัวก็มีอยู่ได้เต็มนะครับพลังคนก็เฮ็ดได้เต็มนะครับพี่น้อง ก็สำคัญอยู่ที่คิวดินนะอย่างอื่นไม่เท่าไหร่นะครับอยู่ที่คิวดินอย่างเดียว ถ้าคิวดินคุณได้คุณก็ได้เงินนะครับถ้าคุณคิวดินคุณไม่ได้ คุณก็ไม่ได้เงิน ไปยังอ่ะ ขี้ต้ม ฮะ หนาวโพดวะ โอ้ ฝ้าขึ้นครับแอร์เย็นเกิน บรรยากาศนี่ สี่ห้าโมงเย็นเนี่ย รถก็แทบมองไม่เห็นฝ้าขึ้นครับเอา ขอบคุณทีมงานที่ช่วยนะครับช่วยงานกันตลอดนะครับทีมงานเรา เพราะว่าจะเป็นอยืนน้ำกันอยู่นี่กับเบาแบทเบาโก้นะครับสร้างเข็มอยู่น้ำกันตลอดนะครับพี่น้อง ก็เสร็จจากนี้ อาจจะไปวิ่ง ซ่อมแซมถนนมั้งนะครับ ได้งานอยู่แต่ว่าต้องดูฟ้าฝนอากาศนะครับเพราะว่า ผมยัง ไม่ได้ clearing เนาะรถเกรดยังไม่ได้เข้า clearing ต้องเอารถเกรดเข้าไป clearing ก่อน แล้วก็ พรุ่งนี้นะครับเสร็จจากบ่อนี้พรุ่งนี้คงเจอกันอยู่ที่ปากทางบ้านนากระแซงนะครับพื้นที่เจ้าของ พื้นที่ตัวเองตัวเองซื้อไว้นะครับซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะถมดินไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ท่อนะครับพรุ่งนี้เจอกันกับงานใส่ท่อที่แปลงของตัวเองนะครับ ซื้อไว้อยู่ตรงนั้นไร่กว่าๆครับ พอสิเฮ็ด เฮือนหอ <laughs> พอสิเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองพอได้พอได้อยู่ครับพี่น้อง เอาก็อยู่มุมนี้นะครับ ถ้าไปอยู่มุมอื่นแล้วแดดมันส่องเนาะ ก็ถ่ายมุมนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ทีมงานเราก็ยังสู้กันต่อไปนะครับ แอร์เย็นจัดก็จนนั่นแหละ ฝ้าขึ้นเลย ยังสู้ยังทำเหมือนเดิมนะครับ สองคัน อีกคันหนึ่งก็จอดอยู่บ้านครับ ตอนแรกก็มี berm นะ ผมลองอ่าหลายคนก็สิสงสัยว่าเอ้า ใจเอกก็ คลองไส้ไก่สิคือว่ามี berm มันก็มีอยู่ครับที่แรกนะตอนแรกมันก็มี berm อยู่อย่างดีนะครับ berm นี่ก็คือพักนะนี่นี่เป็นชั้นเป็นชั้นนี่บางคนก็จะไม่รู้จักนะครับ พอทีนี้ดินมันอมน้ำเนี่ยมันหน้าฝนครับ มันก็เลยพังลงไป ภาษาบ้านผมเมื่อเห็นว่ามันโยดครับ <laughs> มันพังนะครับ มันพังลงไปก็ เลยต้อง slope ใหม่ ตัด slope ดีกว่า ตัด slope แล้วก็ น่าจะอยู่นะครับน่าจะอยู่ น่าจะได้อยู่ เอา วันนี้ก็คงได้ส่งงานนะครับขอบคุณแปลงตรงนี้นะครับหลายๆแปลงกันมาเบิ่งคือกันโอ้หน้าฝนก็เฮ็ดได้งามแท้บางท่านเอาขอบคุณเด้อสำหรับคำชมนะครับ <laughs> เป็นน้ำบ่อคือกันล่ะพี่น้องเนาะ เป็นเพราะบางบ่อนะครับบางบ่อก็ ถ้ามันยืนง่ายมันขุดง่ายมันก็สวยอยู่เอ้าน้ำเตืองนาเจ้าของเปียกอีกละ แบดเลย <laughs> ทีมงานก็จะมีแต่แต่วัยรุ่นครับ ว่าบ่าวแบตนี่ก็ยี่สิบกว่าปีบ่าวโก้ก็ยี่สิบกว่าปีนะครับช่างเข็มนี่แก่หน่อยสามสิบหน่อยสามสิบกว่านะครับ เยอะสุดอยู่ที่ประมาณสักสามสิบหกสามสิบเจ็ดนะครับอายุทีมงานเรา <laughs> วัยรุ่นครับพี่น้อง ส่งเข้าประกวดเอาเบิ่งการยืนคู่เด้อพี่น้องเด้อ ยืนคู่ระหว่างซานี่กับซานี่นี่แหละนะครับรถเรากับรถเรานี่แหละ เอส วาย สองศูนย์ ห้า ซี เก้า กับ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี สิบ ที่ยังทำงานทำการอยู่ตรงนี้นะครับ เอากระต่างเก่าพี่น้องต่างเดิมนะครับต่างเดิมจากตอนที่มันพังเนาะ ต่าง จากจากตอนมันพังลงอยู่ตอนแรก มันไม่สวยนะตอนนี้ก็ปัดแล้วก็ slope แล้วก็เหมือนจะดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ ก็เหลือแค่ตรงนี้ ปัดแต่งเกลี่ยนะครับเกลี่ยตัวนี้เสร็จก็คงจะ ส่งงานนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณ นายที่ให้ความไว้วางใจทีมงาน ทีมงานเฮาทีมงานอุบลดั้มซิ่งทีมงานหจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาได้เหตุการณ์เหตุงานนะครับ อันนี้แปลงสุดท้ายแล้วของอำเภอเดชอุดมนะครับสำหรับเฟสนี้เนาะเฟสแรกนะครับที่กระผมได้เฮ็ดนะ ก็เฟสก่อนนั้นก็เริ่มทยอยเข้าเนาะเงินนะครับเริ่มทยอยเข้าแล้วแหละ ก็จะไปเจอกันที่ทุ่งศรีอุดมตัวนี้เป็นเฟสแรกเหมือนกันยังไม่เสร็จนะครับ เฟสแรกเก็บตกนะ เงินเหลือจากเอ่ออำเภออื่นจังหวัดอื่นนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ตรงนี้นะครับมาอยู่ที่อำเภอทุ่งศรีอุดมให้ทีมงานเราได้ทำ กันนะครับก็จะได้ลุยกันต่อน่าจะอีกวันสองวันนะครับพรุ่งนี้คงเซ็นสัญญานะครับเงินจ่ายไปแล้ว <laughs> เงินอะไรดีเงินประกันงานครับพี่น้องเงินประกันงานอันนี้มีเงินประกันงานนะครับเงินประกันงานจ่ายไปแล้วสี่ห้าหมื่นแล้วล่ะนะครับเอา <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับที่ ตำบลหนองอมนะครับตำบลหนองอม พี่ช่างนิดนะเดี๋ยวเจอกันกับพี่สาวนะครับช่างผู้หญิงอ่ะ แล้วก็ทีมงาน นบตเนาะนบตหนองอมเดี๋ยวเจอกันนะครับเคยร่วมงานร่วมกันกันอยู่เนาะขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องแล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำเนียในช่องอุบลดัมซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตาม ในช่อง YouTube อุบลดัมซิ่งแล้วก็ทางเพจน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากทางเพจด้วยนะครับเพจเรากำลังสร้างนะครับกำลังสร้างขึ้นมาคนติดตามยังไม่เยอะเลยยังไม่ถึงหมื่นนะครับประมาณ แปดเก้าพันนะฝากกดติดตามให้ถึงหมื่นหน่อยครับ <laughs> ขอบพระคุณพี่น้องครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ก็ติดตามนะครับคลิปนี้ก็เสียมลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับสำหรับ เราไปโค้ห้องก็คือที่ส่งงานมื้อนี้ละ เจอกันคลิปหน้าครับ อำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับโชคดีมีเงินใส่ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ